สวัสดีครับ SunitJo นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชายหาดบางเบิดนะฮะ มาดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ เป็น สาหร่ายนะครับ สาหร่าย สาหร่ายทะเลนะฮะ ซึ่งโดน คลื่นทะเลซัดมาเกย ชายฝั่งนะเกยหาดนะที่หาดบางเบิดนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ เห็นได้จากในภาพนะครับ นี่ครับ ก็ ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะฮะ ชายหาดบางเบิดนะครับ จะโดน ช่วงนี้จะเป็นช่วง ฤดูมรสุมนะครับเขาเรียกว่ามีคลื่น ทะเลนะครับ ก็ คลื่นใต้น้ำแรงนะครับ ทำให้สามารถ นำพาเจ้าสาหร่ายตรงนี้ขึ้นมา เกยเกยฝั่งได้นะฮะนี่ครับเป็นสาหร่ายชนิดที่กินได้นะครับ ที่ เข้าไปกินกันนะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะ ถ้ามันเป็นไข่ๆเป็นตุ่มๆเนี่ยจะกินได้นะครับ เนี่ยเยอะมากเลยครับ ก็แต่ว่ามันเยอะเกินนะก็ไม่มีใครเอาไปกินนะครับมีบางคนเก็บไปทานแล้วฮะช่วงที่มันขึ้นมาใหม่นะฮะ นี่ครับ มอนนี่มันกินได้เปล่า สลัดนี่กินได้ไหม